ฉันจะมาทำอะไรวะ อ่ะน่ะหลายๆคนเคยเป็นแบบฉันหรือเปล่าเปิดตู้เย็นมาแล้วแบบเอ๊ะจะมาหยิบอะไรวะเดินออกไปที่ห้องนู้นห้องนี้แล้วแบบเอ๊ะฉันจะมาทำอะไรวะแล้วก็ลืมแล้วก็อารมณ์เสียว่าแบบตกลงฉันทำอะไรเนี่ย พวกหลังกล้องดีกว่าถามพวกหลังกล้องพวกหลังกล้องเนี่ยมีใครเป็นแบบนี้มาก่อนบ้างไหมเคยมีบ้างปะ
ประจำจ้ะ
ประจำอืม อาถามฉันเนี่ยนะมีคนไข้ที่เป็นแบบนี้มาปรึกษาเนี่ยเยอะมากและหลายคนมักจะบอกว่าเนี่ยสงสัยว่าตัวเองอ่ะจะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยจำไม่ได้ว่าเมื่อตะกี้จะมาทำอะไรจำไม่ได้ว่าเปิดตู้เย็นจะไปหยิบอะไรจำไม่ได้ว่าเข้ามาห้องนี้เพื่อจะทำอะไรลืมก็เลยมาปรึกษาเนี่ยสงสัยเป็นโรคสมองเสื่อมแน่เลยเธอภาวะเนี้ยเขาไม่ได้สมองเสื่อมวันนี้ตามหมอมาหมอจะมาเล่าให้ฟังว่าตกลงไอ้ภาวะเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ภาวะนี้เขาเรียกว่าการสูญเสียความจำระยะสั้นหรือว่า recent memory loss ปกติความทรงจำมีหลายแบบนะครับมีความทรงจำระยะยาวความทรงจำที่อยู่ในร่างกายความทรงจำที่แบบเป็น skill ที่เอาไว้ใช้เช่นพวกการขี่จักรยานการว่ายน้ำการขับเครื่องบินการขับยานอวกาศถ้ามีนะ แต่ความทรงจำระยะสั้น recent memory เนี่ยหมายถึงการที่ record สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตะกี้ ให้ได้แล้วก็ดึงออกมาให้ได้นะครับปกติแล้วเนี่ย recent memory เนี่ยจะต้องมีสองขาเนาะคือมีขาที่บันทึกเข้าไปกับมีขาที่ retrieve คือดึงออกมาถูกไหมเธอรู้ไหมว่าอะไรเป็นกุญแจสำคัญในการบันทึกเข้าไปและการ retrieve ออกมา หลังกล้องดีกว่าเธอคิดว่าอะไร อะไรเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะบันทึกความจำแล้วก็ดึงความจำออกมา
ตอนตอนเข้าไหมอาจารย์
ฉันถามตอบเงียบหายเหมือนตายจากเลยเหมือนตอนฉันไปสอนนักศึกษา ที่จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สติเธอสติสมาธิจริงๆแล้วเนี่ยนะสติกับสมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะใช้เวลาที่ record ความทรงจำเข้าไปแล้วก็ retrieve ความทรงจำออกมา คนในยุคปัจจุบันเนี่ยครับทำอะไรเป็น multitasking คือทำหลายๆอย่างมากทำนู่นนี่ทำพร้อมๆกันมือนี้ก็ทำมือนั้นก็ทำมือไม่เคยว่างเลยถามว่าสติเราจะไปจดจ่อกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยยากขึ้นไหมยากเนาะสมมุติเธอทำงานอยู่เงี้ยจู่ๆมือถือดังแก๊ก ดูถูก distract ไปแล้วเรียบร้อยแล้วหันกลับมาทีเอ๊ะเมื่อกี้จะพิมพ์ว่าอะไรวะลืม สติกับสมาธิเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นแล้วเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่เลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนหนุ่มคนสาวที่มาเจอดิฉันแล้วปรึกษาว่าเนี่ยหลงหลงลืมลืมสงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือเปล่าผิดจ้าไม่ใช่เลยค่ะจริงๆแล้วเธอจะเป็นพวกที่ทำงานแบบ multitasking ทำหลายอย่างพร้อมกันมีไอ้นู่นไอ้นี่เยอะไปหมดทำให้ไม่สามารถใจจดจ่อกับอะไรบางอย่างได้ก็เลย record ไม่ติดไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันเลย record ลงไปในสมองไม่ติดดึงออกมาก็ไม่ได้ค่ะทีนี้อะไรล่ะที่มันเป็นความจำเสื่อมแบบที่เป็นโรคสมองเสื่อมจริงๆคือเปอร์เซ็นต์การ record เริ่มเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเห็นไหมครับในคนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยเริ่ม record ไม่ติด พอ record ไม่ติด retrieve ออกมาก็ไม่ได้ แต่คนไข้เนี่ยมักจะมีเม็ดมั่นเยอะ คนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยเม็ดมั่นจะเยอะ จะไม่ค่อยเหมือนคนไข้ที่เนี่ยเป็นคนไข้ที่เป็นแบบ recent memory loss เนี่ยจะแบบ เนี่ยกลัวกลัวก่อนเลยว่าฉันจะเป็นโรคสมองเสื่อมแต่คนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยมักจะไม่กลัวค่อนข้างเม็ดมั่นเยอะบอกว่าเนี่ยเธอลืมเธอเป็นคนไม่จริงจ้ะฉันไม่ใช่ลืมจ้ะพวกเธอต่างหากพวกเธอต่างหากที่ลืมอย่างเงี้ยคุณตาฉันเนี่ยเป็นโรคสมองเสื่อมมาก่อนคุณตาเนี่ยจะชอบกินกาแฟก็จะไปชงกาแฟมากินกินเสร็จแล้วก็จะบอกฉันว่าไปชงกาแฟให้ตาหน่อยสิฉันก็บอกว่าตาเพิ่งกินกาแฟไปเองยังไม่ได้กินและอีแก้วกาแฟที่วางอยู่ตรงหน้าตาของใครใครก็ไม่รู้เอามาวางไว้นี่ยังไม่ได้กินไปชงมาให้เลยเดี๋ยวนี้นี่อันนี้คือจะเป็นลักษณะของคนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมคือ record ไม่ติด retrieve ไม่ได้แถมยังเม็ดมั่นเยอะอีกด้วยดังนั้นสมมุติว่าไม่มีเม็ดมั่นคือรู้สึกกลัวกังวลอย่างเงี้ยยังหนุ่มยังสาวอยู่ประกอบกับทำงาน multitasking เนี่ยนึกไว้ก่อนเลยค่ะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราขาดสมาธิขาดสติขาดการใจจดใจจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในช่วงนี้ครับ คอนเทนต์ที่มันเป็น ultra short video มันเยอะเนาะดูวิดีโอแบบวิดีโอสั้นๆดูแบบไม่ต้องใช้สมาธิอะไรดูได้เรื่อยๆเพลินๆเป็นไหมไถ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 ไปอ้าวตายแล้วตีสองเป็นปะหลังกล้อง ไปเออตอนแรกไถอยู่สี่ทุ่มอยู่ดีๆดูอีกทีนึงอ้าวตายแล้ววาร์ปมาตีสองอย่างเงี้ยเพราะว่าสมองไม่ล้าเนื่องจากว่าไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิอะไรเลยยังไม่ทันจะถึงแบบยังไม่ทันจะถึงนาทีมันก็เปลี่ยนวิดีโอแล้วถูกไหมดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือมันบ่อนทำลาย attention คือบ่อนทำลายสมาธิของสมองเธอการตั้งสติการมีสมาธิเป็น skill เป็นทักษะของสมองถ้าไม่ได้ใช้นานๆเข้า มันก็จะเรื้อเนาะมันก็จะใช้ไม่ได้เนาะถ้าไม่ฝึกมันก็จะไม่มีดังนั้นถ้าสมมติว่าเธอพบว่าตัวเองมีภาวะเนี่ย recent memory loss อะลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งฝึกสมาธิให้ตัวเองใจจดจ่อไม่ต้องไปนั่งสมาธินะคะพอพอดิฉันบอกว่าให้ไปฝึกสมาธิปุ๊บนู่นเลยค่ะนั่งสมาธิไม่ใช่อย่างเช่นลองตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือสักหนึ่งบทให้จบโดยที่ไม่ให้อะไรมารบกวนอ่า ลองตั้งใจว่าฉันจะตั้งใจจดจ่อกับงานอันนี้สักยี่สิบห้านาทีโดยที่ไม่ให้มีอะไรมารบกวนเลยทำอย่างเงี้ยง่ายๆแค่เนี้ยฝึกวันละครั้งสองครั้งอ่ะสมาธิเธอจะดีขึ้นแล้วเธอจะพบว่าไอ้ภาวะ recent memory loss ของเธอเนี่ยมันน้อยลงไปเองวันนี้ตามหมอมามีประมาณเท่านี้ก่อนรอบหน้าถ้าจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็รอตามก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเวลามีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วเจอกันใหม่กับตามหมอมาสวัสดีค่ะ